สวัสดีปีใหม่ครับชาวยุทธทุกท่าน คลิปนี้ก็ไม่ได้จะมีเนื้อหาอะไรพิเศษนะแค่จะมาอวยพร แล้วก็จะมาพูดถึงแนวทางของช่องในปีนี้ จากปีที่แล้วเนี่ยตั้งว่าจะขยายคอนเทนต์ออกมาจากนิยายกิมยง เป็นนิยายของคนอื่นๆ หรือไม่ก็ซีรีส์เรื่องอื่นๆ ก็ได้ลองทำมาบ้างแล้วอย่างล่าสุดเนี่ยก็ได้ทำการเล่าเรื่องเซียวฮื่อยีมันเป็นอะไรที่แบบสูบพลังชีวิตเยอะเหมือนกันนะในการทำคลิปเล่าเรื่อง เพราะว่ามันเป็นเหมือนงานเร่งตลอดเวลา คือคนก็รอดูเยอะไง แต่พอทำแล้วเนี่ยนอกจากว่าจะได้ผลตอบรับที่ดี ก็ได้เจอมุมมองอะไรใหม่ๆ ตอนแรกที่ทำเนี่ยคิดว่าข้อดีของคลิปเล่าเรื่องเนี่ยมันก็คือช่วยประหยัดเวลา เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาดูซีรีส์ยาวๆ แต่ว่าพอทำไปแล้วเนี่ยผมเจอข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือมันเหมือนเป็นตรงกลางระหว่างซีรีส์กับนิยาย คือคนที่อ่านนิยายเนี่ยมันก็จะไม่มีภาพไม่มีเสียง ไม่ได้ดูดาราสวยๆหล่อๆ หรือว่าฉากสถานที่สวยๆ หรือว่าฉากบู๊มันๆ ส่วนคนที่ดูซีรีส์เขาจะไม่ได้เข้าใจรายละเอียดที่อธิบายไว้ในนิยาย หรือความรู้สึกของตัวละคร คือต่อให้เป็นนักแสดงที่เก่งแค่ไหน ก็คงจะไม่สามารถที่จะทำสีหน้าให้เราเข้าใจได้เท่ากับการเขียนเป็นตัวอักษร แต่พอมาทำเป็นคลิปเล่าเรื่องแบบนี้มันได้ทั้งสองทาง ก็คือมีทั้งภาพดาราให้ดูมีฉากต่างๆให้ดู และยังสามารถใส่คำอธิบายต่างๆในนิยายเสริมเข้าไป ในแบบที่ซีรีส์ตัวเต็มๆเนี่ยไม่สามารถใส่เข้าไปได้ ก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบการนำเสนอที่น่าสนใจดี แต่คงจะทำบ่อยๆไม่ไหวนะว่าเหนื่อย อีกอย่างคือไม่รู้จะทำเรื่องอะไรด้วย คือที่ทำเซลล์ยีเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีพากย์ไทยสักที ผมเนี่ยอ่านนิยายแล้วก็ทำข้อมูลเตรียมไว้แล้ว ดังนั้นมีคลิปหลายอย่างที่น่าจะทำ แต่ผมก็รู้ว่าถ้าทำไปเนี่ยคนคงจะไม่ค่อยดูเพราะว่าคนยังไม่ได้ดูตัวซีรีส์ตั้งเยอะ เนื่องจากพากย์ไทยมันไม่มาสักที ผมก็เลยทำคลิปเล่าเรื่องเองซะเลย ทีนี้ถ้าจะไปเล่าเรื่องอื่นเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นที่ผมไม่ได้อ่านนิยายมาก่อน มันก็จะไม่ได้มีข้อมูลในนิยายมาเสริม ดังนั้นมันก็อาจจะไม่ได้พิเศษอะไร แต่ยังไงก็ยังอยากจะทำคอนเทนต์แนวนี้อยู่ดีนะ ยังไงถ้าใครมีซีรีส์สนุกๆเนี่ยก็แนะนำมันเข้ามาได้ ว่าอยากจะให้เล่าเรื่องอะไร เงื่อนไขที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นก็คือ มันควรจะต้องเป็นซีรีส์ที่ไม่มีพากย์ไทย เพราะว่าถ้ามันมีพากย์ไทยอยู่แล้ว ก็ไปดูตัวเต็มดีกว่า แต่ถ้าเป็นแนวแบบเนื้อเรื่องเยอะๆนั้นน่าจะดี เพราะว่าสมมุติเป็นแนวรักฟินๆเนี่ย ซึ่งผมก็ดูนะ แต่ผมว่าแนวนั้นมันต้องดูเอง เอามาเล่าเนี่ยมันจะไม่สนุกเท่าไหร่หรอก หรือถ้าเป็นแนวฉากต่อสู้เยอะๆ บู๊ล้างผลาญแบบเนี้ย อันนั้นก็ต้องดูเองเหมือนกันมันถึงจะมัน เอามาเล่ามันก็คงจะไม่สนุกเท่าไหร่ ยังไงมีเรื่องอะไรน่าสนใจก็ลองแนะนำกันเข้ามานะ อีกคอนเทนต์ที่ผมว่าจะทำก็คือการเล่าเรื่องจากในนิยายแบบย่อๆ อย่างตอนนี้ที่คิดจะทำก็คือ 7 สุดยอดอาวุธของโกเล้ง ซึ่งมันก็จะมี 7 เรื่อง แต่พวกนี้มันเป็นข้อมูลจากในนิยาย มันไม่มีเป็นซีรีส์ ดังนั้นมันก็จะไม่มีภาพประกอบ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าทำเป็นคลิปเสียงอย่างเดียว จะมีคนสนใจดูหรือเปล่า หรืออีกแนวทางนึงก็คือวาดรูปประกอบไปด้วย แต่ถ้าต้องวาดรูปเนี่ยโหคลิปหนึ่งคงจะใช้เวลาแบบเป็นเดือนๆเลย คือผมลองมาแล้วนะ ใช้เวลานานมากจริงๆ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้มีพื้นฐานการวาดรูปก็ต้องใช้วิธีโกงต่างๆอ่ะ หาภาพที่ใกล้เคียงเอามาดาบอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งใช้เวลานานขนาดเนี้ยคงจะทำไม่ไหว ดังนั้นอาจจะต้องทำเป็นคลิปเสียงอย่างเดียว แล้วก็อีกเรื่องที่เราต้องทำแน่ๆก็คือแฟนเพจ จริงๆแล้วผมเปิดแฟนเพจมาเป็นปีแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้มีการจัดการอะไรเลย ก็แค่เอาลิงก์จากใน YouTube เนี่ยเอาไปลง แต่ที่ถูกแล้วเนี่ยมันควรจะต้องอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปบนแฟนเพจเลย ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยผมอาจจะเลือกเอาคลิปจากใน YouTube อัพขึ้นไปก่อน แต่หลังๆเนี่ยผมคิดว่าจะทำคอนเทนต์แยกกัน คือจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นคอนเทนต์เดียวกันนี่แหละ แต่ว่าทำคนละแบบ เพราะว่าปกติแล้วเวลาผมทำคลิปใดๆก็ตาม สิ่งหนึ่งที่กินเวลาที่สุดก็คือ การหาวิธีว่าจะย่อยังไงให้มันสั้น ก็เลยเคยมีความคิดว่าจะทำเป็น2แบบก็คือแบบสั้นกับแบบยาว แต่ว่าถ้าลงคลิปแบบสั้นแบบยาวลงในช่อง YouTube เหมือนกันเนี่ยมันจะตลกไง คลิปคอนเทนต์เดียวกันแต่ทำมันเป็น2แบบ ผมก็เลยมีความคิดว่าอาจจะแยกกันคือใน YouTube เนี่ยอาจจะลงแบบสั้น ส่วนยาวๆอาจจะไปลงในแฟนเพจอะไรแบบเนี้ย ไว้ยังไงเดี๋ยวค่อยตัดสินใจอีกทีละกัน แต่ในช่วงแรกๆเนี่ยคงจะเอาคลิปจากใน YouTube เนี่ยไปลงก่อน แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือผมกำลังคิดว่าถ้าสมมุติช่อง yodyut จะทำคอนเทนต์ที่มันนอกเหนือจากกำลังภายใน มันจะได้หรือเปล่า มันจะดูประหลาดหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ดูซีรีส์เกาหลีซีรีส์ฝรั่งแล้วก็อ่านการ์ตูนอะไรพวกนี้เหมือนกัน ถ้าสมมุติเอาเนื้อเรื่องพวกนั้นมาเล่า หรือมาวิเคราะห์อะไรแบบเนี้ย มันจะหลุดธีมของช่องหรือเปล่า ก็เอาเป็นว่าถามความคิดเห็นจากคนดูแล้วกัน ว่าถ้าช่อง yodyut เนี่ยขยายคอนเทนต์ไปยังซีรีส์เกาหลีหรือว่าพวกการ์ตูนต่างๆด้วยเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ยังไงก็ตามคอนเทนต์หลักๆของช่องเนี่ยก็จะยังเป็นนิยายของกิมยงอยู่นะ ตอนนี้เรื่องมังกรหยกภาค2กับ8เทพอสูรมังกรฟ้าที่มีข่าวว่าจะมาปีที่แล้ว แต่สงสัยว่าจะติดโควิดก็เลยเลื่อนมา ล่าสุดเนี่ยได้ข่าวว่ามังกรหยกภาค2น่าจะฉายวันที่1ก็คือวันนี้เนี่ยแหละ แต่นี้ยังไม่ชัวร์ว่าข่าวจริงหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปเช็คอีกที แต่ยังไงก็น่าจะมาปีนี้เนี่ยแหละ ดังนั้นปีนี้ข้อมูลของมังกรหยกภาค2เนี่ยน่าจะเยอะ แต่ผมคงจะไม่ได้รีบทำอะไรมากนะ เพราะว่ากว่าจะมีซับไทยก็อีกสักพักหนึ่ง แล้วกว่าจะมีภาคไทยเนี่ยก็อาจจะไปนู่นเลยกลางปีหรือปลายปี ดังนั้นในช่วงต้นปีเนี่ยผมอาจจะต้องทำข้อมูลของดาบมังกรหยกอยู่ หลายคนอาจจะเบื่อแล้ว แต่ว่ามันยังมีข้อมูลอีกหลายอย่างที่ต้องทำ สุดท้ายก็ขออวยพรวันปีใหม่ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เราผ่านปีที่ยากลำบากมาแล้ว ปีนี้ก็ขอให้ทุกอย่างดีขึ้น ใครทำงานทำธุรกิจอะไรเนี่ยก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ส่วนใครที่ยังเรียนอยู่ก็ขอให้ได้เกรดสวยๆ แล้วก็ขอให้สุขภาพดีร่างกายแข็งแรง สมหวังทั้งการงานการเงินความรัก ขอให้ร่ำรวยสวยๆหล่อๆกันทุกคน สวัสดีปีใหม่ครับ